โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้ปัง ขอให้แตก ขอให้รวยนะครับ ขอให้รวยยกช่องนะครับ ย้ำเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
นะฮะหลังคาหัวกันอย่าลืมครับพี่น้องเนาะมาเลือกเอาไปไว้ใส่ไว้ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกาวซิลิโคนของทางซิลิโคนของติดตาม
งวดนี้ต้องรวยยกช่องครับ
ครับน้ำยาล้างเล็บ
ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ท่านอื่นได้เห็นด้วยนะครับ และผมขอฝากช่องบุญนำพา ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม งวดนี้ มั่นใจต้องมาครับ เลขวิ่ง วิ่งสามกับแปด มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ขอให้รวยยกช่องนะครับ สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องบุญนำพาด้วยนะครับ ทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไร แต่งวดนี้ บุญนำพาว่าต้องรวยครับ